สวัสดีครับพี่น้อง ฮ้อนคักพี่น้อง อู้เปิด เปิด ประตูก็บ่ได้เนี่ยได้แค่เปิดหน้าต่างครับผม ไฟดับพี่น้อง ฝนบ่ตกแต่ว่าไฟดับครับผม
ดับแต่หกโมง
ดับแต่หกโมงพุ่นดีนะแต่หน่อยหุงข้าวสุกแล้ว
บ่ทันได้กินฮอดข้าว
นี่นี่ หุงข้าวสุกแล้วแต่ว่าบ่ทันกินข้าว
นี่นี่กินแล้ว
นี่นี่กินข้าวแล้วครับผม แต่หน่อยทาไฟมากกับบ่มาจักเทื่อเบิ่งนี่นี่ ตอนนี้เวลาจักโมงเนี่ย
สองทุ่ม
สองทุ่มแล้วดับจน หกโมง นี่นี่ก็อาบน้ำจนเหี่ยแตกสิได้อาบน้ำรอบสองแล้ว
ยังย่างหลายเฮียมันสิออก
แต่ยางหลายเหี่ยออกมึง
นี่ล่ะทำความสะอาด
ข้างนอก
นั่ง พยายามอยู่นิ่งๆคือแม่นี่
อืมพยายามอยู่นิ่ง
เฮ้ยกระเป๋าแม่เอามาเอามา เอาเล่นบ่ได้เล่นบ่ได้กระเป๋าพ่อ
ข้างนอก มืดตึ๊บมืดตึ๊บแล้วครับผม
พ่อ
จ้า
พ่อไปได้ครับ
ปิดประตูปิดประตู
เร็ว พ่อว่าหนูทำความสะอาดจริงไหม
เก่งค่ะ ปิดประตู
เออ
มืด นี่เนี่ยมาทำความสะอาดจริงเอาผ้ามาจะใส่
จ้ะ
เสียอีหยัง
อีหยังแน่น่ะนี่
เฮ้ย นี่โอ้เสียผ้า <laughs> เสียผ้าเมียเจ้าถอดไป
โอ้
เสียผ้าชุดเพิ่นเพิ่นก่อนเพิ่นจะไปอาบน้ำ
นี่ล่ะทำความสะอาด
เออพับพับ
อ๋อทำความสะอาดอืม
อืม เฮ้ยเฮ้ยแม่เอา
เออเออไปหันละ
ผ้า โอ้ยบ่ได้บ่ได้ อันนี้ตัวน้อยซักแล้วเพราะว่าต้องซักทุกอาทิตย์ครับผมผ่านน่วมเพิ่น
วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะ
พรุ่งนี้ไปค่ะ
ไม่ไปพรุ่งนี้ไป
อืมตัวหน่อยสิตัวหน่อยสิรับผิดชอบทำความสะอาดพวก
สะอาดไหมพ่อ
สะอาดมาก นอนบ่ได้มันร้อน
นั่งนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเหงื่อมันออกถ้าเดินน่ะเออแม่พานั่งเฉยๆก็อยู่เฉยๆ
เหี่ยแตกบ่ได้เลยนี่นี่
เห็นไหมแม่อยู่เฉยๆแม่เหงื่อไม่ออก
อันนี้
แม่จ๋า
ก็ใส่
แม่จ๋าหนูทำความสะอาดก่อนนะเดี๋ยวมานะเราอยู่ตรงนี้
ดีนะชาร์จโทรศัพท์ไว้
หนูจะไปไหน
จะไปทำความสะอาด
ทำความสะอาดอะไร
พับผ้า
นี่ไง
เน่เน่ดีอย่างเนี้ยตื่นขึ้นยามมื้อเช้าพับผ้าห่มผ้านี่ พับเองโดยที่เราบ่ต้องบอก
นั่งลงนั่งลงมันเหงื่อออก
โอ้ยข่อยก็หิวนอนแล้วล่ะ
หิวนอนก็นอนติล่ะ
นอนคนเดียวโหลดไม่มีใครนอนหรอก
ฮะ โอ้ยไปนอนอีหลาบ่นอนบ่
บ่
มันร้อนติ
แม่
อืมตักน้ำมากินเนี่ยตักน้ำไปแม่กินเนี่ย
ที่รามกันหิวน้ำเหมือนกัน
เอออีหลาก็หิวน้ำคือกันหิวกระติกไปเลย
เออมันที่ความมันที่ความ
อืมบ่ความดอก
ตัวมันก็ใส่ไปตัว
พักเถอะ
อืม
ถึง
อีหลาก็หิวน้ำ อีหลาก็หิวน้ำคือกันว่าซั่น อืม
เฮียมาสุดทาง
ใคร บ่ดอกอีหลา
แม่อยากหิวน้ำก็มีอะไร
เดี๋ยวแม่ตักให้
อืมอีหลาก็หิว อีหลาก็หิวน้ำคือกัน ข้างนอกเดี๋ยวตัวหน่อยพาไปเมืองข้างนอกมืดตึ๊บ มืดตึ๊บตื้อครับผม เฮ้ย พี่จะไปเปิดหน้าต่างเด้อ มา ยังๆดูได้ไปกินน้ำ
ยุ่งที่เขายุ่งที่เขา ยุ่งบ่มีพัดลม พัดลมก็ตายเพราะพัดลม อืม
กินกินเดี๋ยวไฟมายังอาบน้ำไหม โทรไปการไฟฟ้าก็บ่ติดเด้อยู่นี่พี่น้อง แค่ว่าโทรไปสามสี่เที่ยแล้วบ่รับสาย สายบ่ว่างบ่แม่
เฮ็ดขึ้น
ว่างสายยกสายออกบ่
อืมอืมเฮ็ดขึ้นยกสายออก วันอาทิตย์บ่
จักแล้ววันอาทิตย์ก็ต้องมี เอ่อ เวรประจำเขาเจ้าเนาะ
โทรไปถามฮอดกำนันพู้นแหล้ว
อืม แต่ว่าตำบลนี่ดับเบิดแม่นบ่
เพิ่นว่าดับเบิด
ติ อืม
จักสิมายามใด
จักสิมายามใดข้าวบ่ทันกินเด้แต่ว่าลูกกินแล้วแต่ว่ามันนอนบ่ได้พี่น้องมันร้อน พัดลมก็เปิดบ่ได้ เปิดหน้าต่างออกไปก็ มันเย็นอยู่แล้วแต่ว่า
ยุง
ยุง ยุงหลายเปิดบ่ได้ครับผมหน้านี้มันหน้าน้ำขังไร่นาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อืมหน้าน้ำขังไร่นามียุงหลาย
หิวข้าวเด้เดี๋ยวนี้
เอาหิวข้าวไปหาข้าวมากินไฟก็มีอยู่นี่ไป
ออกไปข้างนอกมันก็บ่เห็นหุ่งเด้อไป
อืม ก็ถือไฟฉายไปนำติ
นี่เนี่ยเอาไฟฉายมา
เอาไฟฉายไปแม่
หลอดนึง
อืม
มามาเข้า
เอ้ยอะไรคือแล้วอ่ะ
เอาอีหลา
อีหลากินแล้ว
อีหลากินแล้ว อีหลากินแล้ว
อยู่กับพ่อก็ได้
ฮะ
อยู่กับพ่อก็ได้
อืมอีหลาอยู่กับพ่อนั่งนั่งนั่งอยู่ซื่อลูก เออนอน ฮ้อนบ่
ฮ้อน
อืมฮ้อนก็อดเอา เดี๋ยวไฟก็มาลูก อืมต้องรู้จักลำบากก่อน แต่กี้ก็บ่มีพัดลมบ่มี
อ้อ
ฮะโอ้หมอนโอ้ของอีหลา ชุด
พ่อมองไม่เห็นค่ะ
ปิกนิก อืมพ่อมองไม่เห็น
หนูก็หิวอีก
ฮะ
หนูก็หิวอีก
หิวอะไรล่ะ
หนูเจออะไรก็ไม่
หนูหิวอะไร
หิวขนม
ตู้เย็นมันก็เปิดไม่มีไฟ ก็ไฟมันดับ หนูหาอะไรไม่เห็น อือฮึไม่ไม่ไม่ตู้เย็นมันไฟดับ
ไฟอยู่ไหนล่ะ
เออไปเอาไฟเนอะ ถือไฟมา อืม หนูจะกินอะไร
จะกินขนม
อืมจะกินขนม กินอะไร
อืม
ขนมอะไร นี่ไง อืม อืม ไป อืม เอาวางไว้ จะได้เห็น เออ หัน หันออกข้างนอกเลยลูก
มา
อืม คือบนตั้งพี่
เลยกินบักฮุงกันเลยจ้า
บ่ไปกินไก่หลายหมด
กินเลยจ้า
อืม ไปแพ่ว่าที่กินข้าว
เห็นละ ปลาดุกจะมื้อเช้านี่ละ
ฮ้อนฮ้อน
ลูกลูกแม่ตามหาอยู่อยู่ที่ไหนลูกหนูอยู่นี่ ลูกสวัสดีค่ะ
กินของกันเด้อพี่น้องเด้
สวัสดี
อ
คุณครูก่อนสวัสดีค่ะคุณครูมิมี่
ได้หยังกิน แต่ปลาดุกจงมาไว้แต่ มือสวย
เอ้ย
อืม เห็นบ่พี่น้อง นี่ละ
แม่มาแล้ว
มีปลาแดกนะ
จมปลาแดก
ฮะ
จมปลาแดก
เออ จมปลาแดก เอาคนละมุม อืม มีเขาก็ปลาแดก
กินมั้ย กินอีกปะ
โอ้แต่หน่อยก็ฮ้อน
ฮ้อนแล้ว
เปิดมาครับ
ขนาดเปิดหน้าต่าง
อ๋อ
เอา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 อย่าเฮ็ด
บ่เพิ่นเห็นเงาเพิ่นแล้วเพิ่นเต้น
เด้าเด้า
เพิ่นเห็นเงาเพิ่นแล้วเพิ่นเต้นไหม
มาจ้า
อืม
เขาก็ไป
ปื้ ย อุ้ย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  โอเคพี่น้อง ไปก่อน สวัสดีครับ